โอ้ยเดือดบุกๆเลย
โอ้
เครื่องในโอ
โอ้โห้
ย
อร่อยเจ้าแค่ชุดยอดเลยอะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันบ้านชมทุ่งอีกแล้วนะครับผมวันนี้นี่ ได้ของเด็ดมานะครับไก่ไหว้เจ้าครับผมเดี๋ยวนำไปให้พ่อนะครับพ่อจะทำเป็นเมนูอะไรพ่ออยู่ไหนเอ่ยพ่อ ทำอะไรก่อไฟเหรอ นี่ได้ของเด็ดมา ไก่ไหว้เจ้าไหว้เจ้าที่อ่ะ
อ๋อเจ้าที่เหรอ
ไก่ต้มแล้ว นี่มีน้ำด้วยน้ำต้มเนี่ย
ดูนะ ไหน โอ้เป็นตูเลยไหน
เป็นตัวเลยไก่ไหว้เจ้าที่มี2ตัวก็เลยเอามา1ตัวจริงๆมันสุกแล้วนะหรือว่าพ่อจะทำเมนูหรือว่าจะกินเลยไหมหรือทำไง
เนี่ย
มันสุกแล้วมีน้ำด้วย
ถ้าได้ก็ เนี่ยยำ
โอ้ยเลียปากเลยเหรอฮะ
ยำ
ยำไก่บ้านเหรอ
ยำไก่นี่กะยำไก่บ้านนี่กะ
อ๋อยำเหมือนยำเหนือเราอ่ะอ๋อ
ยำเหนือเขานี่กะ
เอ้ยปกติเนาะเราชอบแบบว่าถ้าเราเลี้ยงเจ้าที่อ่ะชอบเอาไก่ที่ต้มเสร็จแล้วมายำอันนี้ก็
เอาง่ายๆ เขาต้องเขายำ ถ้าเขาไม่ยำอ่ะมันมีน้ำ
มันมีน้ำไม่มีน้ำซด
มันมีน้ำสดอันนี้เอายำหมดแล้วนี่น้อยนี่
โอเค
ยำอ่ะขอล้างไข่ก่อน
งั้นก็ได้เมนูละ
เนี่ยล้างไข่ก่อน
ยำไก่ไหว้เจ้าครับ
เดี๋ยวก่อนนี่
อันนี้ไก่เจ้าแล้วเนี่ย
โอ้
น้ำนี่เอาด้วยไหมพ่อผมห่อมาด้วย
เอาก่ะเอาก่ะ
เอาเนาะ
เอาก่ะ
ต้มอันนี้ก็แม่ก็ต้มใส่ข่าตะไคร้ละปรุงหน่อยปรุงอีกหน่อยอุ่นอีกหน่อยครับ
ต้มไม่ได้ก่ะ โอ้อุ่นไม่ได้ก่ะ
ให้พ่อก่อไฟก่อนเดี๋ยวมาหาเครื่องหาอะไรกันครับเดี๋ยวมาเจอกันตอนเครื่องเสร็จนะครับผม
ผมหน่อยอุ่น
อุ่นก่อนอุ่นก่อน
ไม่อุ่นก่อน
มีน้ำซุป
น้ำซุป
ใส่น้ำซุปลงไปด้วยนะ
น้ำซุป
อุ่นด้วย อันนี้เราไม่ใส่ตะไคร้ข่าแล้วหรอพ่อ
อันเนี้ย มีเสียงมาพองละ
อันนี้ใส่ใส่ละข่าตะไคร้กะปิ
อันก็เอา
ขมิ้น
นั่นแหละ อันก็เลยละ
ไม่ใส่หรอ
ไม่ใช่ละ
อ๋อ
เอาที่ไม่ปรุงมาเนี่ยกะ
โอ้โหเป็นวุ้นเลย
โอ้
เอาแช่เย็นไว้แช่เย็นไว้
ใจเย็น นี่ ไปตั้งไฟก่อน
อุ่นก่อนอุ่นก่อน
อุ่นก่อน เอาละครับ หม้อลงเตาแล้วครับ
อุ่นไก่อุ่นไก่
อุ่นไก่
มาระหว่างนี้ก็เตรียมเครื่องไว้ก่อน
จิ้มไหมกะ
โอ้ยำไก่วันนี้ถือว่าง่ายมากกันเนี่ยเพราะไก่มันต้มมา
โล
มันจะเสียเวลาตอนต้มไก่นะพ่อเนาะ
ไก่ ตอนต้มอันนี้บวยกะ
นี่ต้มสุกแล้วแค่อุ่นไก่
อุ่นหมอกมันอะไรก็เรียบร้อยแล้วรู้
โอ้ยังไม่ได้บอกเครื่องเลยเดี๋ยวไอพ่อหั่นไปเลยพ่อหั่นไปเลยเดี๋ยวผมบอกก็ได้อันนี้เป็นต้นหอมผักชีเนาะ
โอ้ นั่น
มีผักนะครับแล้วก็จะมีผักไผ่หอมรวน
ความโดน
ขาดไม่ได้ครับแล้วก็จะมีพริกป่นพริกลาบนี่พริกลาบครัวป่าไผ่ต้องมีพริกป่นด้วยนะครับพริกลาบของเราจะหอมอย่างเดียว
หอม
ไม่เผ็ดนะครับพริกป่นเกลือชูรส มะนาวแค่นี้เนาะ
มะนาว หอมแดง
หอมแดงกระเทียม
หอมขาว
นี่พ่ออาจจะเจียวแล้วก็เทใส่เลย
เอ็มไหมกะ
ซาวอย่างนี้เลย
อันไหนยำสองอันเลย
ตอนต้มอ่ะใส่อะไรบ้างนะพ่อเดี๋ยวเกิดคุณผู้ชมอยากเอาไปทำเพราะอันนี้เราไม่ได้ต้มให้ดู
อ๋อ ตอนข้าวต้มไก่อ่ะ ข้าวต้มไก่ก็ข่าตะไคร้กะปิชูรสเกลือ
กะปิ ชูรสเกลือ ขมิ้น
ขมิ้นนั่นแหละนั่นแหละ
ขมิ้นสดหรือผงขมิ้นก็ได้ครับ
ขมิ้น อะไรก็ได้สดก็ได้ผงก็ได้
ดับกลิ่นต้มแค่นั้นนะครับเป็นน้ำซุปเลย
ต้มจนชุกเลย
ครับ ผักไว้ก่อนโอ้หอมมากเลยผักเนี่ยผักไผ่หอมรวนนี่หอมมาก
โอ้ถ้าเขายำไหมนะยำไก่ยำกลัวทำมีอย่าไปยำหนึ่งมันต้องจาง
นี่
ตำมะเขือตีนะทำผักมีผักไผ่เนี่ยโป้ต้องมาล้ำ
ยำกบ ตำมะเขือเนาะ
ช่วยหอมไปก่อน
หั่นหอมแดง
เอาเข้าไปก่อน
หอมแดงกระเทียมก็จะทุบนะครับอ่ะเดี๋ยวพ่อเตรียมไว้ก่อนครับผมโอ้ยเดือดบุกๆเลยพ่อยังไม่เปื่อยมั้งพ่อ
โอ้ ได้เดี๋ยว ฮะ
ยังไม่เปื่อยมั้ง
เปื่อยแล้วปีกน่ะปีกออกไปหมดแล้วเอาได้แล้วครับ
เปื่อยไม่เปื่อย เรียบร้อยอุ่นเฉย
อุ่น
ๆตักไก่ออกมาพักก่อนนะ
ไม่ได้
โอ้ยร้อนร้อน
โธ่
นี่ที่เด็ดเลยเนี่ยเอาไว้ยำรอนี่เย็นสักหน่อยเดี๋ยวฉีกเอาเนื้อครับ โอ้โห
โธ่
ร้อนร้อนร้อน
โอ้ร้านเลย โอ้โธ่
โอ้ย เครื่องในโอ้ย
โอ้โธ่
นี่ฉีกเอาแต่เนื้อ
เดี๋ยวเนื้อมันนะกะ
เส้นเป็นเส้นเลย นี่เป็นเนื้อเป็นหนังเนี่ยครับก้างเอ้ยกระดูกไม่ใช่ก้าง กระดูกเอาออกนี่ฉีกเอาเนื้ออย่างนี้
เอากันเนื้อ
เธอนี่แหละนี่แหละมายำไอ้พวกน่องนี่เอากระดูกไว้อยู่
ไม่อยู่
ชิ้นใหญ่
ชิ้นเยอะเนี่ย
<laughs> สะใจดี
กินต้องสะใจเต็มที่นะนี่ครับ ใส่เนื้อหม้อนะครับยำแล้วนี่
ยำใส่ในหม้อคืน นี่คือน้ำซุปเดิมนะครับ ไก่หนึ่งตัว ยำไก่บ้านสุดเด็ดครับผม
ยำละ
ต้นหอมผักชี
ผักไผ่หอมโรนนี่นะ
หอมเลยหอม
หอมแดง มะนาว
จัดจานแน่นอน
เกลือนะครับ
โรยด้วยเกลือ จริงมะนาวนี่ บางคนถ้าไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้นะ
แม่น
ถ้าชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มากครับอันนี้แหละอันนี้แหละขาดไม่ได้ครับ
นี่ครับ อันเนี้ยทำได้นี่
ถ้ายำทางเหนือต้องมีนะ พริกลาบ
พี่ลับ
ขาดไม่ได้ครับพริกลาบจริงๆเราจะใส่พริกป่นอีกแต่ว่าเดี๋ยวผมจะตักตอนพริกลาบนี้ไว้จะชิมแล้วจะกิน ถ้าใส่พริกป่นแล้วมันจะเผ็ดครับพริกลาบของเรามันจะไม่ค่อยเผ็ด
มันหอม
หอมหอม
อย่างเดียว
อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับต้องเจียวกระเทียมใส่อีกนะ
แม่นกะใช่กะ
กลิ่นพริกลาบมาเลยพ่อ
หอมขนาดนั้น
เดี๋ยวสียังไม่จัดจ้านนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ใส่พริกป่นเข้าไปอีก นี่
นี่ครับกดแล้วครับ
อัน นี้ตักให้ผมก่อนอันนี้เอาแบบจืดๆหน่อยนี่ของผมนะ
มา
ขอก่อน หนึ่งถ้วย รสชาติแบบจืดๆหน่อย เอาขอแล้ว ตักไว้แล้วนี่ของผมประมาณนี้ ดูพ่อจัดต่อพริกป่นครับ
นี่ นี่
เพิ่มความเผ็ดหน่อย
เผ็ดหน่อยเผ็ดหน่อยแซ่บหน่อย
พริกลาบอีกครับ ต้องใส่จัดเต็มอย่างนี้นะเวลากินได้ปกตินะผมกินเผ็ดไม่ค่อยได้
ถ้า เพิ่มความหน่อยเอานี่ โอ้ท่อ โอ้ ไปอย่าไปทอดกระเทียมก่อน
เจียวกระเทียมใส่
เจียวกระเทียมก่อนกระทะลงเตาครับ
เจียวกระเทียมครับผม
น้ำมันงา
ควันพวยพุ่งครับ
เอาละครับเอาละครับ
เจียวกระเทียมในน้ำมันงา หอมๆเลยครับผม ผัดให้หอมหมดเนาะ
หอมหน่อยกัน โอ้โหสุดยอดเลย
พ่อฟ้าร้องครึมๆนี่ระวังนะฝนเนี่ย
ไอ้ตัวมันนะมันขึ้นนี่นะ
ฝนมาอย่างเดียวก็พอนะยังไม่ต้องเอาลมมาเนาะ
นั่นแหละ
ลมช่วงนี้น่ากลัวครับ
ก็กลัวน้ำจะไรเนาะตกนักอะไรดีอยู่ ถ้าคนตกสักหาสองหาหนอออกเลยนั่น โอ้นะมาไม่ออกเตรียมมาหนู
ครับรอฝนอย่างเดียว
เอาละครับเรียบร้อยครับ
เพิ่มความหอมหน่อย ใส่หม้อเลยครับ เจียวหอม
โอ้ท่อสุดยอดเลยนี่
เอาเลยเอาเลย นี่เปลี่ยนถ้วยเอาถ้วยนี้ให้พ่อ ผมใส่ถ้วยนี้แล้วกัน เดี๋ยวคุณผู้ชมจะงง <laughs> บอกก่อน โอ้ยตัวเขียวเยอะจริงๆน้ำหน่อยน้ำหน่อยโอ้
โอ้
ยังเหลืออีกมันถ้วยนั่นน่ะ
เลยครับ
เยอะครับ ดูสีแตกต่างกันเลยของผมจืดๆหน่อยมาครับมาครับผม
กินได้หอมมากครับเนี่ย
คำแรกคำแรกกลิ่นหอมจริง
ท่อ ความนะ
ผมว่าของพ่อนี่กลิ่นพริกลาบจะหอมกว่าของผมนะ
เอากะพอสนักหรอ
ของผมใส่น้อย คำแรกครับ
โอ้
จัดเลยพ่อ
ผลก็ได้ตกห้องก็ควันอันนั้นก็ควันโป้ท่อ
โอ้มันร้อนเหงื่อออกเลยคุณผู้ชมเนี่ย
สุดยอดเลย
ผมว่าคืนนี้ไม่รอดครับฝนตกแน่นอน
น้องเคยว่าอยู่นะ นี่
มันอบอ้าวอ่ะ
ปลึงปลึงเสียนี่
มันอบอ้าว แต่นี่อบไก่นี่ก่อนนะ
อบไก่ก่อน นี่นะครับเอาครับผมยำไก่วันนี้
เป็นยังไง
อีกาหม้อขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อีกาหม้อขนาดอร่อยเจ้าแค่ชุดยอดเลยอ่ะ
หอมหอม
หอมหอมพริกลาบ
โอ้ยเนี่ย
หอมเจียวเจียวกระเทียม เขาเครื่องเข้ากัน
แล้วก็ผักไผ่หอมรวน โผลซุป
ปวดเท่า
พ่อไม่ต้องรอคืนนี้ละลงแล้วน่ะ
เอา
ฟังเสียงอ่ะเสียงตองอ่ะ ลงแล้ว ฝนอ่ะ
นั่น
<laughs> รีบกินว่า
คำจะมาสั่งน้ำผักนะ
นี่ตับ
หมดขนาดละ
น่องพ่อน่องจัดน่องเลย
นี่กะ
น่องเป็นน่องเลย ชิ้นใหญ่ๆสัดใจ
มันต้องเอี้ย
โอ้น้ำน่าจะเข้มข้นมากเลยพ่อ
บางคนอ่ะใส่ปีเนี่ยไม่กับปีอ่ะ
อ๋อ ถ้ากินหลายคนไง
ถ้าอันยำปีเอ็มดิ น้ำยำไก่ก่อน
ไม่บางทีมันก็ได้กินเนื้อไก่พ่อแต่มันแบบคนเยอะอะ ตอนเราเด็กๆก็ใส่ปีเยอะโอ้โห
แม่
ไม่รู้จะทันกินเสร็จไหมพ่อเนี่ยหรือเสร็จก็ไปลงไปข้างล่างเฮ้ย
เอาละ
อ๋อ
เอาที่หนึ่ง
ฮะ โอ้
อะไรเนี่ย เตะเขาเรียก
ไม่จริงเหรอ ปกปกปักกันแล้วคุณผู้ชม
ฉันขอกินน้ำสัตว์
ไม่ไปกินข้างล่างบ้านได้อยู่ข้างล่าง
ผลมากเกี้ยง
โอ้ยนี่
เข้ากลืน
กระดูกอ่อนนะพ่อกลืนเนาะ ตกจริงนะเนี่ย
บ้านไหน
ไม่รู้ว่าตกหนักหรือเปล่า น้ำยำไก่นี่มันต้องอย่างเงี้ยครับ ถ้าเป็นแบบพริกอะไรนะพริกป่นแดงสีมันก็จะเข้มกว่านี้หน่อยสีมันก็จะแดงกว่านี้หน่อย
นี่จะบ้านเนอะ
อันนี้เป็นพริกขั่วเนาะ สีมันก็จะดำ
น่ะพอยำเนี่ยคืออะไรอ่ะ
โอ้ย้ายไหมพ่อหรือว่าไม่ตกจริง จะไปนั่งกินด้วยแล้วนะนั่งกินก่อนเนาะมาค่อยมาฮะ
มากินก่อน
มากินก่อนครับมา
เหมือนถ้ามันหนักไปก่อนนี่
ขยะเอาทำครับ
พังเอา
ไปนั่งนะ
มาเลย
อย่า
โอ้
ต้องรีบกิน
ยุ่งจะยุ่งแต่ผลเนี่ย
อันนี้ก็สุดยอดแล้วพ่อ นี่เป็นไงขอชิมนิดหน่อย อันนี้สุดยอดกว่าเข้มข้นกว่า
อันนั้นติดหน่อย
แต่อร่อย จืดนี้ก็อร่อยครับ เผ็ดแหละเผ็ด จิ้มนิดเดียวเผ็ดแหละ มันหอมกระเทียมเจียว แล้วก็ พริกลาบ
เขายำนะต้องเจียวกับเจียวแข็งหน่อยมันจึงเหมาะ
ครับ ปลักไฟหอมรวนนะ
ยำเจียวเนี่ยสุดยอดเลยอ่ะ
บางคนอาจจะงง ยำนึกว่าเหมือนแบบยำวุ้นเส้นยำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
นะฮะคนละยำคนละอย่างนะครับ ใต้ต้นไม้เราอยู่ใต้ต้นไม้ครับข้างนอกไม่เปียกแล้วนะ
ถูกแล้ว
ต้องย้ายแล้วมั้งพ่อหน่อย มีแดดอยู่นะพอตกจริงไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
ผ้ามีแต่ตัวข้างอ่ะ ผ้าอยู่ที่ไหนตัวที่ท่าน
คืออะไร
ผ้าผลอ่ะมีบวนเนี่ย ผ้าสีดำๆน่ะ
เมฆเหรอ เมฆฝน
ลกเตอะขึ้นเดือด จังมาจังมันละ
ขอลมอย่างเดียว
ลมเอา
มันไม่เอา ขอลมอย่างเดียวอย่ามา ฝนมาเลยครับร้อน ฝุ่นก็จะได้หายนะ PM อ่ะเพราะถ้าฝนตกหลายวันนี้หายเลยนะ
ยำเนื้อไก่
อร่อย ยำกบก็อร่อย
ยำกบ ยำไก่
ยำอีกอันหนึ่ง จะไม่กินละทำไมนี่ เรือไปเรือมา
งูอ่ะ เอางูผมไม่กิน
โอ้ย สะใจครับ นอนนี่เหรอ ฝนตก
แล้วก็ เป็นยัง
ไม่ได้มีลมเนาะ
รวมละขึ้นรวมแห้งก่อนนะ ประมาณ เหมือน มันนี่นะรวมไอ้นะ
ครับถ้ามันมีลมฝนมันจะลมจะมาก่อนฝนเนาะ
แม่ จบเตียนตรงนี้ เอามาเข้าเอาละ เนี่ยก็
หมดแล้วเนี่ย
เอาเลย
กินง่ายหมดแล้ว <laughs> นิดเดียวฮะ สะใจ หมดถ้วยเลยเหรอ น้ำมันนะข้นๆเดียว
เนี่ย
ไม่เค็มไม่จืดกำลังดี คนละถ้วย ยำไก่นี่กินเมื่อไหร่ก็ไม่เบื่อนะ
เนี่ย
อร่อย แต่กินทุกวันก็ไม่ไหวนานๆเดือนกินครั้งอย่างเงี้ย
สองเทื่อ
เดือนครั้งสองครั้งเขา กำลังดีเลยครับ โอ้พรุ่งนี้อากาศน่าจะเย็นครับผม วันนี้ฝนน่าจะตกทั้งวันนะดูแล้ว ปอกปอกแป๊กแป๊กแต่มันตกนานๆอยู่ครับ โอ้แต่เอ้ยอันนี้มันหนาเหมือนกันเนาะพ่อไม่ฝนไม่โดนเราเลยอ่ะเดี๋ยวถ่ายดู
กำเดียวกะ
ฮะ
กำเดียวตัวกันเนี่ย
อ๋อมันรอสะสมเนาะพอมันสะสมเรื่อยค่อยหยดลงมามันหนาตรงเราเนี่ยไม่เปียกเลยแต่ข้างนู้นเปียกหมดแล้วนะเดี๋ยวแพนกล้องไปให้ดูโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะพ่อโอ้ยพ่อยังไม่อิ่มเลย
หนาว ครับ เอา
มีในหม้ออีก เอาไม่เอาไว้นะพ่อกินตอนเย็นไหม
ตอนเย็น
พ่อกินตอนเย็นเนาะ
เดี๋ยวเย็น
วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับยำไก่นะครับสูตรเหนือ
ยำไก่
สูตรครัวไผ่นะครับ
ยำไก่ไหว้เจ้า
เนี่ย
ไก่ไหว้เจ้าที่
ยำไก่ไหว้เจ้า
สุดยอดอร่อยอยู่นะอร่อย
เหมาะ
เรากินกันตรงนี้ครับนี่กินกันตรงนี้นะดูข้างนอกเนี่ยเปียกหมดเนี่ย
ถึงว่า
โอ้เปียกจริงนะครับนี่